สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิวสไตล์บอลในคลิปนี้ผมจะมารีวิวตัว S.H.Figuarts Kamen Rider Evol Blackhole Form นะครับ ซึ่งเป็นสินค้า Limited P Bandai ที่จะต้องมีกล่องน้ำตาลแบบนี้ด้วยนะครับผม วางจำหน่ายเมื่อเดือน 11 ปี 2020 ในราคา 7,700 เยนนะครับผม ในส่วนของหน้ากล่องนี้นะครับ จะมีตัว figure นะครับ ด้านข้างก็จะสกรีนลายชื่อนะครับผม ด้านหลังเป็นพวกฉากแอคชั่นนะครับสำหรับตัวอื่นที่ผมเคยรีวิวไปนั้นสามารถเลือกดูได้ที่ playlist เลยนะครับสำหรับรูปภาพนิ่งต่างๆนะครับ ในท้ายคลิปนี้สามารถเลือกดูได้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างนี้ให้ด้วยนะครับผม และถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ ภายในกล่องนะครับจะมีคู่มือให้มาด้วยครับ ส่วนของตัว figure นะครับผมจะมีลักษณะเด่นนั่นก็คือเกราะที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นสีขาวแล้วก็มีสีดำคอยตัดด้วยนะครับผมตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็พวกชายกระโปรงอย่างนี้นะครับผม โดยวัสดุตรงส่วนนี้นะครับ จะเป็นลักษณะที่เหมือนพวกพลาสติกอ่อนนะครับ มีความยืดหยุ่นตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม นี่นะครับ ส่วนที่ยังคงเป็นเหมือนเฟส 1 2 3 นะครับ ก็ยังคงอยู่เหมือนกันนะครับผม โดยเฉพาะช่วงล่างตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ช่วงแขนตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผม ตรงเข็มขัดนะครับ นี่นะครับ โดยสีขาวเนี่ยในกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับ แต่ตรงส่วนหัวเนี่ยจะมีสีที่เหมือนสีครีมอ่อนๆนะครับผม ในเรื่องของจุดขยับนะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัวกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็นบอลจอยนะครับ ผมจะสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็ตรงคอจะก้มได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เงยได้ประมาณนี้นะครับผม โดยเวลาที่เราหมุนนะครับ เราจะต้องสังเกตตรงปกคอเสื้อตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ส่วนหัวไหล่กับลำตัวนะครับ ผมสามารถดึงออกมาได้ก่อนนะครับ ก็จะดึงออกมาได้แบบนี้นะครับ ส่วนของเกราะหัวไหล่ก็สามารถดึงลงมาได้นะครับผม แล้วก็ขยับไปมาได้นิดนึงนะครับ แล้วในส่วนของข้อต่อตรงส่วนนี้นะครับ จะสามารถโยกอย่างนี้ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นบอลจอยครับผมจะสามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็กางไปด้านข้างได้ประมาณนี้นะครับผม ต้นแขนก็สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ ข้อศอกครับผม จะงอได้แบบนี้นะครับ ส่วนของมือจะสามารถหมุนได้นะครับแล้วก็สามารถขยับขึ้นลงไปมาได้โดยเราจะต้องสังเกตรอยข้อต่อที่เป็นครึ่งวงกลม2วงประกบกันนะครับส่วนของลำตัวนะครับผม มุมก้มครับจะก้มได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เงยได้ประมาณนี้ครับ เอียงไปทางด้านข้างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถหมุนไปมาได้ด้วยนะครับ ส่วนของเข็มขัดตรงส่วนนี้สามารถหมุนได้นะครับนี่ แล้วก็ต้นขาครับผมจะสามารถยกมาข้างหน้าได้ขนาดนี้เลยนะครับ ไปทางด้านหลังนะครับ อันนี้คือผมออกมาจากตรงรอยตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปทางด้านข้างครับผม ถ้าถามว่าสามารถไปได้อีกไหมมันก็อาจจะได้แต่ว่าผมไม่กล้าเสี่ยงดีกว่านะครับ ส่วนของต้นขานะครับผมสามารถหมุนได้ ตรงเข่านะครับ จะงอได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนรองเท้านะครับตรงนี้จะหมุนได้นะครับผม แล้วก็ดันขึ้นได้นะครับแล้วก็กดลงได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอียงเข้าด้านในได้นะครับ เอียงออกได้ ส่วนของปลายหัวรองเท้านะครับดันขึ้นได้ประมาณนี้ครับผม มือที่ให้มาภายในกล่องนะครับจะมีอีก3คู่กับอีก1ข้างนะครับผมโดยสำหรับมือตรงส่วนนี้จะใช้สำหรับตอนที่จับเข็มขัดนะครับโดยสรุปสำหรับความคิดเห็นของผมสำหรับตัวนี้นะครับในเรื่องของการลงสีนั้นถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวครับผม นี่นะครับโดยชายกระโปรงตรงส่วนนี้จะมีการไล่สีด้วยนะครับ จุดที่ควรที่จะต้องระวังในเรื่องของสีนะครับนั่นก็คือเรื่องแสงนั่นเองครับผมอาจจะทำให้พวกสีโทนเมทัลลิกอะไรอย่างนี้ซีดได้ไวมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของสีขาวถ้าโดนแสงบ่อยๆ นะครับอาจจะทำให้ออกสีเหลืองได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็จุดที่ควรระวังนะครับนั่นก็คือเกราะตรงส่วนของข้อศอกตรงส่วนนี้นะครับทั้งสองข้างอาจจะหลุดได้แล้วก็ตรงบอทเทิลตรงส่วนนี้นะครับผมมีขนาดที่เล็กนะครับเวลาเราเล่นเราจะต้องระวังนิดนึงครับส่วนที่จะเป็น แหลมๆทั้งหลายนะครับผมทั้งส่วนหัวตรงเกราะไหล่อะไรอย่างนี้นะครับ เราจะต้องระวังเวลาเราล้มอาจจะทำหักได้ง่ายๆเลยนะครับผม แต่ว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีมาแต่มืออย่างเดียวนะครับผม อาจจะไม่คุ้มสำหรับบางคนนะครับแต่สำหรับผมถ้ามองในเรื่องของการลงสีรายละเอียดที่ให้มาเพิ่มเติมก็ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ